โครงการวิจัยย่อยที่ 3 การสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ สถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้อนุมัติงบประมาณประจำปี 2563 สนับสนุนทุนวิจัย โดยมีพระครูสิริธรรมบัณฑิต ผศ.ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เป็นหัวหน้าแผน ชื่อแผนวิจัย เรื่อง การจัดการพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของจังหวัดลำปาง มีวัตถุประสงค์ของการวิจัยดังนี้ 1. เพื่อสังเคราะห์องค์ความรู้และกระบวนการจัดการพิพิธภัณฑ์ชุมชน เพื่อความยั่งยืนและพึ่งพาตนเอง 2. เพื่อสร้างรูปแบบทะเบียนโบราณวัตถุ และพัฒนาระบบกลไกในการบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ 3. เพื่อสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยแอปพลิเคชัน ในแผนวิจัยนี้ประกอบด้วย 3 โครงการย่อยดังนี้ 1. การศึกษาวิจัยโครงการย่อยที่ 1 เรื่อง ศึกษาองค์ความรู้และกระบวนการสร้างการจัดการพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น เพื่อความยั่งยืนและพึ่งพาตนเอง 2. การศึกษาวิจัยโครงการย่อยที่ 2 เรื่อง การพัฒนาพิพิธภัณฑ์ชุมชนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ในจังหวัดลำปาง 3. การศึกษาโครงการวิจัยย่อยที่ 3 เรื่อง การสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ โครงการย่อยที่ 3 นี้มีนักวิจัยจำนวน 3 ท่านประกอบด้วย 1. นางสาวนรณีศรีสุข หัวหน้าโครงการย่อยที่ 3 2. พระอธิการสุชาติ จนะทัศโร ด็อกเตอร์ 3. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ บุรินทร์ รุจนพันธ์ การวิจัยเรื่อง การสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการศึกษาโดยใช้การวิจัยแบบคุณภาพ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสร้างแอปพลิเคชัน พิพิธภัณฑ์ชุมชน ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ 2. เพื่อศึกษากระบวนการจัดการพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น และ 3. เพื่อเสนอต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชน ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งนี้ คณะผู้วิจัยได้กำหนดพื้นที่ที่ใช้ในการวิจัย คือ วัดทั้ง 3 วัด จาก 3 อำเภอในจังหวัดลำปาง ได้แก่ 1. วัดปงสนุกเหนือ ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมืองลำปาง 2. วัดไหล่หินหลวง ตำบลไหล่หิน อำเภอเกาะคา และ 3. วัดบ้านหลุก ตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ รูปแบบการจัดการของโครงการย่อยที่ 3 เป็นการศึกษาโดยการใช้การวิจัยแบบคุณภาพ แบบการวิจัยเชิงปฏิบัติการ แบบมีส่วนร่วม โดยคณะผู้วิจัยได้ลงพื้นที่ภาคสนาม เก็บข้อมูลวิจัย ร่วมกับโครงการย่อยที่ 1 และโครงการวิจัยย่อยที่ 2 ผลการวิจัยพบว่า 1. การสร้างแอปพลิเคชันพิพิธภัณฑ์ชุมชน ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ พบว่ามีวิธีการสร้าง 9 ขั้นตอน คือ 1. การศึกษาความต้องการของแอปพลิเคชัน 2. การเตรียมเครื่องมือพัฒนาโปรแกรมหลัก 3. การเตรียมแฟ้ม app.json ซึ่งเป็นข้อกำหนดของแอปพลิเคชันแต่ละ release 4. การเตรียมแฟ้ม app.js 5. การติดตั้งและสั่งประมวลผล 6. การส่งผลงานขึ้นไปยัง expo.io 7. การเข้าไปในเว็บไซต์ expo.io 8. การเตรียมภาพสำหรับประกอบการพัฒนาแอปพลิเคชันใน Store และ 9. การเข้าไปสมัครใช้งาน Google Developer Account 2. การพัฒนาระบบและเครือข่ายพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยจัดทำรูปแบบทะเบียนโบราณวัตถุ ของพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อนำมาพัฒนาระบบและเครือข่ายพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่อไปตามลำดับ แบ่งได้เป็น 3 ขั้นตอนได้แก่ 1. การขึ้นทะเบียนโบราณวัตถุ 2. การจัดทำระบบโดยมีการสร้าง QR Code และ 3. การพัฒนาระบบและเครือข่ายพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยการจัดทำเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ 3. ได้นำเสนอต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยการลงพื้นที่เพื่อไปจัดทำทะเบียนโบราณวัตถุและจัดทำระบบข้อมูลโบราณวัตถุทั้ง 90 ชิ้นจากวัดทั้ง 3 วัด วัดละ 30 ชิ้นเพื่อมาจัดทำพิพิธภัณฑ์ชุมชนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีการนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลของวัตถุโบราณในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่ 1. มีการจัดทำ QR Code 2. มีการสร้างแอปพลิเคชัน 3. มีการจัดทำเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์ชุมชน ข้อเสนอแนะที่ได้จากการศึกษาวิจัยครั้งนี้ 1. การสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ควรนำไปประยุกต์ใช้เป็นกรอบแนวคิดในการทำงานวางแผนการทำงานแบบบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อให้เกิดการเชื่อมโยงในการพัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชน 2. การสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ควรนำไปเสริมสร้างประสบการณ์แบบใหม่สร้างแหล่งท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 3. การสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ควรมีการจัดระบบข้อมูลของวัตถุโบราณในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นพร้อมทั้งให้ข้อมูลหลากหลายภาษาและพัฒนาไปสู่การจัดการพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ข้อเสนอแนะเพื่อการทำวิจัยครั้งต่อไป 1. ควรมีการวิจัยเรื่องการสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยนำไปประยุกต์ใช้เป็นกรอบแนวคิดในการดำเนินงานพัฒนาและบูรณาการพิพิธภัณฑ์ทั่วทั้งจังหวัดลำปาง 2. ควรมีการวิจัยเชื่อมโยงความรู้ด้านการสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อพัฒนาศักยภาพคนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยการสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตและสังคมแห่งการเรียนรู้ 3. ควรมีการวิจัยและสร้างเครือข่ายต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั่วประเทศ 4. ควรมีการวิจัยในประเด็นแนวทางการสร้างต้นแบบพิพิธภัณฑ์ชุมชน ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้มีความเป็นสากล โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการจัดการ